ผลงานเพลง
เดี๋ยวปรับคีย์ก่อนแป๊บหนึ่งพูดกันไปก่อน
นะขอบคุณนะวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องครับตอนนี้นะครับกับกลุ่มศิลปินตลกนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ได้ถือไม้สวรรค์นะไป
ก็
ค่ะร่วมบุญได้นะคะ
บอกบุญให้กับพี่น้อง เรียกว่าไปต่อยอดกันได้นะครับนะครับนะนะครับนะนะครับก็ร่วมกันคนเล็กคนน้อย
อ่า เออ
ถือว่าเรามาร่วมบุญต่อบุญกฐินที่วัดหลวงเป็นวัดของเรียกว่าวัดของพี่น้องเองนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับพี่เข่ง
นะครับนะก็ครับนะขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผม
คุณการเป็นไงบ้างอยากจะติดตามผลงานของคุณพี่ติดตามได้ช่องทางไหน
เออ
ช่องทาง YouTube นะคะ
จ้า
บทเพลงมนต์รักสุโขทัย
โอ้
ร้องแก้กับพี่ขวัญสุพรรณแล้วก็เป็นบทเพลงครู่ด้วยนะคะมนต์รักสุโขทัยอีกเช่นกันดอกรักบานที่จันทบุรี
ครับ โอ
รัก้จังตังไม่พอเดี๋ยวยืมพี่เข่งก่อน
โอ้นะครับได้เลย
แล้วก็ ผัวเบื่อเมียบ่นผลงานเพลงเมื่อกี้ก็บ่นเพราะรักนะเป็นเพลงเดียวค่ะ
นะ โอ้สนุกสนุกนะ
นอกจากนั้นเป็นเพลงคู่หมดค่ะ
นะครับสนุกสนุกอ่ะตอนนี้จะมีอีกหนึ่งเพลงนะอาเชิญครับอาจารย์นะครับถ้าเกิดพร้อมเชิญครับ
อ่ะดนตรีมาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะฮะ
มา กับดวงจันทร์หลานยะโมจ้า
ก่อนที่จะพบกับยุ้ยญาติเยอะนะคะเดี๋ยวฟังจากดวงจันทร์หนึ่งผลงานเพลงค่ะ
โอ้โหวันนี้นางฟ้าได้มาเยอะเลยไม้สวรรค์ก้านบุญ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ
วันนี้ ขอบคุณด้วยนะขอบคุณกับดวงจันทร์หลานย่าโมด้วยนะครับ
เสียงคนบ้านไกลชมว่าหวานใจ งามแท้ จริงหรือพ่อดวงแดง เก่งแท้ชมหลานไม่ยา ขอให้ผู้จริงอย่ามากลอกลิ้งมานยาหากรักให้พี่มา หลานแม่ยาเมืองสุโขทัย มาเอ่ยคำยอว่าจะมาขอเป็นแฟนจริงหรือบ่เนื้อแน่นเป็นแฟนดวงจันทร์ชิดไกล ถ้าอยากเป็นเคยมาได้เลยเมืองสุโขทัย จะบอกพ่อแม่น้องให้ว่าพี่คนไกลรักจริง เฝ้า คอยพ่อหนุ่มบ้านไกล พูดเอ่ยความใน บอกว่าหัวใจรักจริง ให้พี่รักแท้ รักแน่รักจริง น้องคอยพี่มาแอบอิง รักจริงใช่ไหมใช่ไหม เสียงคนบ้านไกลชมว่าหวานใจ งามแท้ คอยพี่ take care ดูแลเคียงคู่เคียงกาย อย่าลืมสัญญารักหลานแม่ย่าด้วยใจ รอพบเคยคนใหม่อยู่สุโขทัยด้วย ฝากไปด้วยนะคะ คอยพี่ที่สุโขทัยผลงานของดวงจันทร์หลานย่าโมนะคะ
ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะครับที่ร่วมทำบุญไม้สวรรค์ก้านบุญนะ เดี๋ยวสักครู่พบกันแน่นอนนะครับกับ น้องยุ้ยญาติเยอะนะฮะและศิลปินอีกมากมายหลังเวทีนะฮะตอนนี้เดินทางมาถึงกันเยอะแยะเลยนะฮะ
เฝ้า คอยพ่อหนุ่มบ้านไกล พูดเอ่ยความใน บอกว่าหัวใจรักจริง ให้พี่รักแท้ รักแน่รักจริง น้องคอยพี่มาแอบอิง รักจริงใช่ไหมใช่ไหม เสียงคนบ้านไกลชมว่าหวานใจ งามแท้ คอยพี่ take care ดูแลเคียงคู่เคียงกายอย่าลืมสัญญารักหลานแม่ย่าด้วยใจ รอพบเคยคนใหม่อยู่สุโขทัยด้วย ตา
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณค่ะวันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งเพราะว่าทุกวันเลยค่ะกราบขอบคุณเสียงปรบมือขอให้รวยขอให้รวยทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณกับคุณดวงจันทร์ด้วยครับนะก็ขอบคุณด้วยความ
ค่ะขอบคุณพี่ชายด้วยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เบิ้มละโวนะคะพร้อมทั้งพี่นกด้วยนะคะแล้วก็
นะครับ ครับ
ทุกๆท่านเลยค่ะวันนี้ที่ให้เกียรติกับดวงจันทร์หลานยาโมแล้วก็นักร้องคู่ขวัญขวัญสุพรรณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม นะครับ
วันนี้ดวงจันทร์หลานยาโมนะพี่เคงคงต้องรับใช้เพียงแค่นี้เพราะว่าคุณยุ้ยรออยู่นะคะแล้วก็กำลังใจของพี่ยุ้ยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผมนะกดครับ
วันนี้โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ทุกๆท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับนะก็ขอบคุณด้วยครับนะขอบคุณกับดุลดวงจันทร์นะครับหลานย่าโมด้วย
หลานย่าโมนะฮะก็